สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะมอเตอร์เวย์นิวส์วันนี้เรามีข่าวสารการติดตั้งป้าย Your Speed บนมอเตอร์เวย์มาฝากค่ะ ป้าย Your Speed คืออะไรและมีประโยชน์อย่างไรไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ป้ายแจ้งเตือนความเร็วที่เห็นในมอเตอร์เวย์เนี่ยถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าป้าย Your Speed ในปีนี้นะครับเราจะติดทั้งหมด เก้า จุด ตอนนี้เราติดตั้งไปแล้วทั้งหมด ห้า จุด ตัวป้าย Your Speed เนี่ยจะเป็นป้ายคร่อมถนนนะครับเป็นป้าย Overhead ป้ายข้างบนก็จะเป็นป้ายขนาดเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบนะครับเขาจะจับความเร็วของรถแต่ละช่องนะเขาจะแบ่งช่องใครช่องมันนะฮะเขาจะไม่ยิงสเปะสปะเขาจะยิงเฉพาะช่องและจับความเร็วได้เร็วมาก จับความเร็วด้วยเรดาร์แต่ละช่องที่วิ่งมาเขาจะจับความเร็วที่ระยะประมาณ สามร้อย เมตร เมื่อวิ่งเข้ามาถึงตัวป้าย ป้ายจะแสดงผลทันที ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ช่องจราจร นับจากด้านขวาเป็นช่องที่หนึ่งนะฮะ แต่ละช่องก็จะเห็นเป็นรูปและสัญลักษณ์ของรถนะครับ ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ที่ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็คือเป็นประเภท รถเก๋งและรถปิกอัพนะฮะ ส่วนช่องที่สาม ที่ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เป็นประเภทรถ หก ล้อ และรถ สิบ ล้อนะครับ ส่วนช่องที่สี่ ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นก็คือความเร็วของรถที่ มีล้อเกิน สิบ ล้อขึ้นไปประเภทรถพ่วง ตัวนี้ก็จะเป็นการเตือน เตือนให้ได้รับทราบว่าความเร็วที่ท่านได้ขับมาเนี่ย แต่ละคันเนี่ยเร็วเท่าไหร่ ความเร็วเกินจากข้อกำหนด โดนจับแน่นอนนะครับคุมตัวเองให้ใช้ความเร็วตามข้อกำหนดของกรมทางหลวง แล้วทุกท่านจะปลอดภัยครับ มอเตอร์เวย์เรามีหน้าที่แจ้งเตือนเท่านั้น ส่วนตำรวจนี่มีหน้าที่กวดขันจับกุม
ปัจจุบันมอเตอร์เวย์ทั้งสองสายทางมีกล้องตรวจจับความเร็วแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนด จะได้ไม่ผิดกฎหมายและไม่เกิดอุบัติเหตุด้วยค่ะ ครั้งหน้าเรายังมีข่าวสารจากมอเตอร์เวย์มาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ